สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือ Mitsubishi Triton รุ่นปี 2026 คันนี้ที่อยู่ข้างหลังผมเป็นสีฟ้าอ่อนที่บอกเลยว่าดูแปลกตาและโดดเด่นมากกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ใครที่ชื่นชอบกระบะสายลุยที่ผสมผสานความทันสมัยกับความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เริ่มกันที่งานออกแบบภายนอกก่อนเลยครับ Triton 2026 คันนี้ถูกปรับดีไซน์ใหม่หมดไล่ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าสีดำด้านขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Mitsubishi ที่จัดวางอย่างสง่างามฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายสันเหลี่ยมชัดเจน ช่วยเพิ่มความดุดันตัวรถสีฟ้าอ่อนนี้สะท้อนแสงแดดแล้วดูเท่ มีความสดใสแฝงด้วยความสปอร์ตด้านข้างติดตั้งล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่สีทูโทนเส้นตัวถังด้านข้างถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง บวกกับโป่งล้อที่ยกสูงขึ้นให้ลุคออฟโรดอย่างเต็มตัว ด้านท้ายเป็นไฟท้าย LED ทรงตัว L ที่ดูทันสมัย และยังมีกันชนหลังสีดำด้านพร้อมบันไดเหยียบให้ขึ้นลงกระบะได้ง่ายขึ้น พอเปิดประตูเข้ามาดูภายในต้องบอกเลยว่ามีการปรับปรุงให้รู้สึกพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน คอนโซลกลางดีไซน์ใหม่วัสดุส่วนใหญ่เป็น soft touch ให้ความรู้สึกนุ่มมือ มีหน้าจอ Infotainment ขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตปรับได้หลายระดับ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำเดินด้ายฟ้าสวยงาม เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพื้นที่เบาะหลังมีความกว้างขวางนั่งสบายมากขึ้น ชุดหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน แอร์เป็นระบบอัตโนมัติแยกโซนซ้ายขวา ช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อย ที่วางแก้วที่เก็บของต่างๆ ก็จัดวางได้อย่างลงตัว ในส่วนของสมรรถนะ Mitsubishi Triton 2026 คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 184 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อนมีทั้ง 2 ล้อและ 4 ล้อ เลือกปรับได้ตามสภาพถนนใครที่ชอบออกไปลุยป่าลุยเขาก็มั่นใจได้เพราะมีโหมดออฟโรดหลายรูปแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น gravel mud sand หรือร็อกระบบช่วงล่างใหม่ให้การเกาะถนนที่มั่นคงขึ้นทั้งในทางเรียบและทางขรุขระการตอบสนองของคันเร่งไวขึ้นขับในเมืองก็คล่องตัวขับทางไกลก็ประหยัดน้ำมันขึ้นกว่ารุ่นเดิม ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มมากครับ มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัยขึ้นเยอะมาก ส่วนเรื่องราคา Mitsubishi Triton 2026 คันนี้เปิดตัวในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ 1,100,000 บาท สำหรับรุ่นขับ 2 และถ้าเป็นรุ่นท็อปขับ 4 พร้อมอุปกรณ์ครบราคาอยู่ราวๆ 1,300,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีครบและสมรรถนะที่พัฒนาไปมากถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่กำลังมองหากระบะคันใหม่ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Mitsubishi Triton 2026 สีฟ้าอ่อนคันนี้ครับ ใครที่กำลังหากระบะที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ แต่ยังให้ความพรีเมียมและสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือ Mitsubishi Triton รุ่นปี 2026 คันนี้ที่อยู่ข้างหลังผมเป็นสีฟ้าอ่อนที่บอกเลยว่าดูแปลกตาและโดดเด่นมากกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ใครที่ชื่นชอบกระบะสายลุยที่ผสมผสานความทันสมัยกับความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว อย่าพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เริ่มกันที่งานออกแบบภายนอกก่อนเลยครับ Triton 2026 คันนี้ถูกปรับดีไซน์ใหม่หมดไล่ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าสีดำด้านขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Mitsubishi ที่จัดวางอย่างสง่างามฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายสันเหลี่ยมชัดเจน ช่วยเพิ่มความดุดันตัวรถสีฟ้าอ่อนนี้สะท้อนแสงแดดแล้วดูเท่ มีความสดใสแฝง